สวัสดีครับ เราจะมาทำ ที่ กดกระดิ่ง ในช่อง YouTube ของเรานะครับ เรามาฝึกพร้อมๆกันนะครับผม อันดับแรกเราต้อง เอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งไปกด ไปกดติดตาม ช่องของเราแล้วก็บันทึกหน้าจอไว้ แล้วก็ส่งมา เข้าในเครื่องเราก่อนครับผม ส่งเข้ามาในเครื่องเราอย่างนี้ครับ นี่ครับให้ดูคร่าวๆ เนี่ยส่งมาสั้นๆเนี่ยเวลาเรากด อ่าอย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละครับ หลังจากนั้นเรา ก็ออกไป ก็เข้าแอปตัวนี้ครับผม ตัวนี้ครับ
หลังจากเรามาถึงตรงนี้นะครับผมเรามาถึงตรงนี้เราไป เลือก เลือกตรงนี้ เลือกวิดีโอ เลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกหาที่เรา จะเอามาใส่ หายไปไหนวะ อ๋อ แล้วก็เลือกตรงนี้นะจ๊ะ เลือกตรงนี้เลือกตรงนี้ แล้วก็ขยาย ขยายนี่ เอาแค่นี้นะครับ แล้วก็ตกลง ตกลงแล้วก็ ขยายใหญ่ เอออย่างนี้แหละครับ ถ้ามันยังไม่สวยก็ปรับเหมือนเดิมนะครับ นี่ตกลงใหม่ โอเค เราก็เลยมาแบบนี้นะครับ อืม อย่างนี้นะครับเอาอย่างนี้นะครับ มานี่นะ สำหรับนิ้วมือนะครับไปหลุดใน Google นะครับเขียนว่านิ้วมือไปหลุดนิ้วมือมาแบบนี้นะครับแต่ว่าผมหลุดมาเรียบร้อยแล้วนะครับเข้าไปตรงนี้เหมือนเดิม เข้าไปตรงนี้เหมือนเดิม เหมือนเดิมเหมือนเดิมเข้าไปเลย นิ้วมือเนี่ยหลุดมาเรียบร้อยเอานิ้วมือนิ้วมือแบบนี้นะครับ ลากยาวไปเลยโอเค แล้วก็ เอาให้เล็กลง จิ้มตรงนี้นะครับที่ติดตาม ติ๊ก ติ๊กถูก จิ้มตรงนี้ แล้วก็ แล้วก็ จิ้มคัดล็อกตรงนี้นะครับตรงกุญแจ แล้วก็ไปเรื่อยๆก็ขยาย แล้วก็ขยาย แล้วก็ขยายนะครับ กดกระดิ่ง อ่าเดี๋ยวๆก่อนเดี๋ยวก่อน ลบ กดตรงนี้แล้วใช่ไหมคัดล็อก คัดล็อกไว้ แล้วก็ขยาย แล้วก็ติ๊กตรงนี้ แล้วก็ติ๊กตรงกระดิ่ง แล้วก็ ติ๊กอีก ก็ ข้างเหนือข้างบน ก็ติ๊กกระดิ่งติ๊งตอง แล้วก็ชุดลง แล้วก็ชุดลง แล้วก็หายไปนะครับผมแล้วเสร็จแล้วก็ เสร็จแล้วก็ติ๊กถูก ก็ติ๊กถูก ติ๊ก แล้วก็ติ๊กอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะใส่เสียงกิ๊กกิ๊กก๊อกก๊อกนิดหน่อยนะครับ ใส่ตรงนี้ ใส่เสียงตรงนี้นะครับแล้วก็มาเลือกเลือกที่เพลงนะครับ เลือกตรงนี้ เพลงแล้วเลือกมา อันนี้นะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะใส่อีกนะครับ เลือกเหมือนเดิม ไป หาโหลดได้นะครับชอบเพลงอะไรก็โหลดมาได้นะ ก็ใส่อย่างนี้ ใส่อย่างนี้แล้วก็ กลับไปที่เดิม ก็เลยสิ โอเค ทีนี้เราจะมาใส่ที่มี เว็บเว็บบ๊อบหน่อยนะครับ เข้าไปที่เดิม เข้าไปที่นี่ครับ ไปรูปหัวใจ มาเลือก เลือกสีนี้ดีกว่ามั้ง อ่า เสร็จแล้วก็ ตกลงไปเลย ดูดิดูสิดูสิ โอเค ตรงตรงกระดิ่งนี้ต้องใส่อะไรนะ เข้าไปที่เดิมครับเลือกดูกัน ว่าจะใส่อะไรดี ใส่อะไรดีว่าอันนี้มั้ง อ่าใส่นี่ดีกว่า นี่ แล้วก็ ตกลงเหมือนเดิม นะครับ เป็นอันเสร็จสิ้น แล้วก็ตกลงอีก เสร็จสิ้นนะครับผม สิ้นนะครับผม โอเค ชอบชอบชอบเออชอบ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 เออเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ออกไปตรงนี้นะครับ แล้วก็แล้วก็โดด เราจะโดดโดดตรงนี้นะครับโดดตรงนี้โดดออกไป หลังจากที่เราหลุดออกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเราก็ เราก็ เข้ามาเหมือนเดิม เข้าตรงนี้ แล้วก็เลิกเลิกเหมือนเดิม เพื่อจะไปตัดสีเขียวๆข้างหลังออกนะครับตอนนี้ เข้าไปเลย โฆษณานิดหน่อยนะครับ โฆษณานิดหน่อยนะครับผม หาวิดีโอที่เราจะใส่นะครับ วิดีโออะไรวะ ไม่มีวิดีโอเลย วิดีโอวิดีโอเราจะใส่วิดีโอในนี้ แล้วก็เลือกมา เนี่ย อืมโอเค เพื่อเราจะใส่ เราจะใส่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะใส่ตรงนี้เราก็เลือกเหมือนเดิม กดตรงนี้ แล้วก็เลือกตรงนี้ แล้วก็เอาที่เราทำมาเมื่อกี้ เข้ามา แล้วก็เลือก อ่าตรงนี้นะครับ เพื่อขยายให้เล็กหน่อย เสร็จแล้วก็เลือกตรงรูปคน คนนี้นะครับ แล้วก็กดเปิดนะครับ นะครับ แล้วก็ตกลงตรงนี้นะครับ กด
กดติดตามกดแชร์วันนี้ค่ะ ฝากไว้ค่ะ
แค่นี้เราก็ได้เป็นวิดีโอแล้วนะครับผม
ผักเงินผักช่องไว้ค่ะเนาะ